ก็เมื่อวานนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปบ้านไปตากชาตากอะไรที่บ้าน แล้วก็รู้สึกอาการมันค่อนข้างจะออกอาการเหมือนกันนะครับ เรื่องภายในยิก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 ที่มันอยากจะกินนอกมื้ออยากจะกินนู่นอยากกินนี่มีเหมือนกัน ผุดขึ้นมา เออ เราก็ยังมีเต้นนะ หรือว่าเราเราเราผัสสะมันยังไงเนี่ย หรือว่าเรากินเช้าเกินไป มันเริ่มเป็นงานแล้วก็มาเข้าข้างตัวเองด้วยนะกิเลสนี่
อืม
เฮ้ยเรากินเจ็ดโมงกว่า ตอนนี้นี่เราเราจะรอดไหมเห็นแม่บอกพอคุยกับแม่แม่บอกว่าบางทีนี่พอกินบางทีก็ไม่กินเช้าเกินไปก็ไม่รอดอย่างนั้นอ่ะต้องกินสองมื้ออย่างเงี้ย
อ๋อ
เออคุยบักไปสนทนากับแม่อยู่ครับ แล้วก็เมื่อวาน
แม่แม่ก็บอกแม่ก็บอกนี่เหรอว่าถ้ากินเช้าเกินไปเดี๋ยวมันหิวนะ โอ้
<laughs> ก็แม่ก็จะเล่าว่า
โอ้ยแม่
กินเช้าเกินไปเนี่ยแม่ก็จะหิวบางทีมันก็ไม่ไหวอย่างเงี้ย
อ่า
เออท่านก็ก็เลยบอกเราบอกกับแม่ว่าแม่อายุมากแล้วก็เอาศีลแปดสองมื้อก็ได้ถ้าไม่ไหวก็สองมื้อลดลงมามื้อเดียวบ้างสองมื้อแม่ก็เลยบอกว่ามีการสลับกันไปมาบางครั้งถ้ากำลังตัวเองเนี่ยประเมินกำลังตัวเองแล้วตัวเองไม่ไหวก็กินสองมื้อเป็นศีลแปดสองมื้อแต่ไม่ไม่นอกรอบอย่างนั้น แล้วก็กินสองมื้อที่อยู่ในขอบเขตอยู่ขอบเขตของศีลแปดนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเล่า
แม่เป็นนักวางแผนนะเนี่ยดูแม่เป็นนักวางแผนนะเนี่ย
คุยกัน ครับ
คือสายสายสายปัญญานี่มักจะถามได้ถามตัวเองเป็นไม่ทำอย่างแบบเจโตนะดูไม่ธรรมดา
เมื่อวาน
เออพอดีขอขออนุญาตถามคุณคุณมุ่งตรงธรรมว่าที่ที่วัดนี่เป็นมังสวิรัติทั้งหมดเลยครับที่วัดที่ไปช่วยช่วยทางวัดอยู่ หมายถึงพระ
ก็ไม่ครับ เวลาตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่ก็มี เอ่อเริ่มมีพระคุณเจ้าก็คือเจ้าว่าท่านเนี่ยตอนนี้กินมังแต่ยังมังที่มีไข่
ครับครับ
นะครับก็จะมีหลวงพ่อเนรอีกท่านหนึ่ง ก็นอกจากเลิกเหล้าแล้วก็มากินมังแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้
อืม
แอบกินหรือเปล่านะที่เราไม่เห็นเราไม่รู้แต่ว่าที่เห็นผมคือกินมังอยู่แต่ก็ยังมีไข่
ครับ อ๋ออ๋อ
มี เดียวในวัดนี้ที่กินมังแล้วก็ไม่มีไข่
อืมครับครับ
นะ กินกินมังบริสุทธิ์ว่างั้นเถอะ นะกินมังแต่ว่าแต่ว่าบริสุทธิ์จริงๆก็ไม่ใช่เพราะว่ายังมีการปรุงแต่งบ้างอะนะ
ครับ อืมครับ
มังบริสุทธิ์ต้องอย่างพ่อท่าน อย่างพ่อครูอย่างทางเจ้าที่ธรรมอย่างท่านสมณะบางที่ท่านเคี่ยวเข็นในเรื่องของสัปปายะพวกนี้ครับ
อืม ครับ
อย่างเงี้ยคือ อย่างเราก็เป็นมังที่อนุโลม บ้างเป็นบางครั้งคราว
ครับ
เราก็จะปฏิโลมเข้มข้นบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ๋อครับครับ
นี่เราจะเจอเหตุการณ์เหมือนเหมือนกันแหละเวลาเรากินมังสวิรัติแล้วเนี่ยเอ๊ะคนอื่นเขาจะจะสนใจกินด้วยอะไรเงี้ย นี่ถ้าเราไม่ไปบังคับเราทำให้เห็นทำให้เป็นทำให้ยืนยันไปด้วยความบริสุทธิ์ของเราเนี่ย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะรู้สึกเออนี่น่าลองทำคือทำด้วยใจตัวเองจริงๆมันจะไปได้ดี แต่ถ้าไปยัดเยียดเนี่ยเช่นคนในครอบครัวเราเนี่ย ไปยัดเยียดเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดการต่อต้านแล้วก็ไม่ทำอย่างฝืนๆถ้าจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ต้านเลย อะไรเงี้ย นั้นการกินมังสวิรัติหรือการถือศีลเนี่ยคือการปฏิบัติที่ตัวเองให้ได้ผลได้ผลจริงแล้วมันจะเห็นใจคนอื่น แต่ถ้าได้ผลไม่จริงมันก็จะไปกดดันคนอื่น มันก็มี <laughs> มีอยู่สองมุมนี่แหละนั้นจึงต้องระวังว่าเป็นลำดับไงพ่อครูถึงเน้นมากเลยมันต้องเป็นลำดับนะถึงความอัศจรรย์มันจะเกิด ไม่ต้องได้มากแต่ได้ทีละน้อยแล้วความอัศจรรย์จะเกิดอย่าง เมื่อกี้เราคุณมุ่งเขาบอกว่าไอ้เวลากินมื้อเดียวนอกมื้อเนี่ย มันจะเห็นกิเลสใช่ไหมว่าเออไปออกนอกบ้านแล้ว เจอนั่นเจอนี่กิเลสจะขึ้นมาอย่างเงี้ย <coughs> เนี่ยคือความ มันจะเริ่มต้นคือเราเห็นกิเลส ธรรมดาเราก็ไม่เคยเห็นหรอก <laughs> เราก็กินมันตะพืชอะไรเงี้ยเราก็ทำตามใจเราหมดเลยแต่พอเราเริ่มวิรัตเริ่มอะไรมันจะเห็นกิเลสขึ้นมาละ นี่ถ้าเราไม่ตามใจมันยืดเวลามันหน่อยบอกมันนะนะเอออย่าเพิ่งมากวนตอนนี้เลย ยืดยืดหน่อย <laughs> อ่าแต่กินมันอยากจะกินตอนนี้ก็บอกเอาไปกินช้าๆหน่อยอะไรเงี้ยมันอยากจะนอนตอนนี้บอกเออเอ็งอย่าเพิ่งนอนเลยนะกิเลสเดี๋ยวข้าทำงานก่อน บอกมันนะเดี๋ยวมันก็หายไปมันมันไม่ได้อยู่ทนหรอกอะไรเงี้ย นะทุกๆทุกๆเรื่องเหมือนกัน นะดีคุณมุ่งก็ได้ เจอผัสสะเยอะหน่อยอยู่ข้างนอกนะ พวกอยู่ในวัดก็ภาษาน้อยหน่อย
ครับ
อ่า
จริงๆในวัดนี่ก็ภาษาเยอะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าข้างนอกนะครับเพราะว่าในวัดนี้ก็จะมี อ่าที่นี่เขาก็ยังมีการกินหลายมื้อนะครับอย่างอย่างพระคุณเจ้าท่านเจ้าว่าท่านก็ฉันสองมื้อแต่ว่าเป็นมื้อเช้ากับมื้อเที่ยง อ่าแล้วก็เณรท่านก็จะฉันฉันสามมื้อ <laughs> เช้ากลางวันเย็นอย่างนี้ยครับ
คือคือภาษานอกนอกวัดนี่จะแบบแบบเห็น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 เลยหยาบหยาบเลยอะไรเงี้ยจะยกก็ยกจะกดก็กดจะทำร้ายก็ทำร้ายแต่ในวัดนี่จะมีความแบบซับซ้อนนะนะเอ๊ะเหมือนจะทำร้ายแต่ดีเหมือนจะดีแต่ทำร้ายอะไรเงี้ย
ที่นี่ อ่า
<laughs> อ่ามันมันแล้วแต่คนสรุปก็คือว่าไอ้ให้มองตนนะไอ้การถือศีลนี่คือทำให้เรามองตนเอง นะถ้าเรายังถือศีลถ้าเราแบบเห็นกิเลสตัวเองเนี่ยเราจะไม่ไป ไปอะไรกับใครมากเพราะกิเลสเรายังไม่หมดอ่ะ นะมันก็ ค่อนข้างจะค่อนข้างจะแบบเห็นใจคนอื่นนะแล้วก็จะสังวรจะไวคือจิตมันก็จะไวเพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีลูกล่อลูกชนกับกิเลสเพิ่มขึ้น บางคนบอกว่า เห็นพี่สาวหั่นมะม่วงเมื่อวานนี้นะ หั่นมะม่วงโอ้ย เผลอพูดแล้วอยากจะชิมจังเลยเอ้าตายละนอกมือ อ่าก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือได้ได้สู้คือแต่ละวันเนี่ยคือคนจะมีสรณะคนจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เนี่ยมันต้องมีที่พึ่งที่พึ่งที่เกษมที่พึ่งเกษมเรียกสรณะสรณะนี่แปลว่าการรบ ถ้าคุณรู้จัก ตั้งศีลตั้งอธิศีลให้ตัวเองแล้วก็รู้จักอ่านกิเลสเป็นเนี่ยคุณจะพบว่าไปที่ไหนก็แบบโอ้โห เป็นสนามรบของเรานะชีวิตเราจะมีสีสันมีคุณค่ามีประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นมากมาย <laughs> แม้แต่เนี่ยมาคุยมาตอนเช้าว่าอ่าจะจัดกิเลสอะไรจะขึ้น <laughs> นะจะไปเดี๋ยวจะไปนอกบ้านจะมีมีมื้อมีข่าวคือทุกชีวิตตลอดเวลา เรามีโอกาสที่จะได้เห็นเห็นกิเลสแล้วก็ลดกิเลส นะถ้าเราจิตถ้าเราแบบสังวรนี่คือการสังวรไงสำรวมอินทรีย์ที่จะไม่ให้ไปผิดศีล <coughs> แล้วก็อ่านกิเลส แล้วถ้า ถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้เลยนี่มันจะมันจะท้อหน่อยนะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องตั้งให้พอดีกับตัวเองแล้วพอมันต้องทำได้บ้างคือถ้าตั้งต่ำไปเนี่ย มันเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ เออเราก็ทำได้แล้ว เหมือนไม่มีอะไรเลยตั้งมากไปโอ้โหตอนนี้ทุกข์ทรมานไม่อยากจะทำพอตั้งพอดีปุ๊บเออมันพอดีนะ มันก็เลยทำแล้วสนุกบางคนบอกว่าเออชักจะสนุกแล้วนะพอทำชักจะสนุกละเพราะว่ามันได้เห็น <laughs> เห็นตัวเอง ถ้าเห็นของผู้อื่นไม่สนุกนะก็เห็นกิเลสคนอื่นคนนั้นคนนี้นะโอ้ยอันนี้ยังยังไม่สนุกเท่า นะ อ้าวดี <laughs> อามุ่งก็มีประสบการณ์มาเล่าทุกวันเลยนะ